อ่ะกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เออเขาได้ โอเคสัปดาห์ที่แล้วพี่ถูกเยอะมากนะ6คู่6หรือ7ด้วยซ้ำ
ได้อะไรไหมพี่
คือผิดคู่เดียวก็คือสมุทรปราการที่ผิดแบบ
ท้ายเกม
มังๆเลย ที่เหลือใช่หมดเลย
ไม่พี่จำได้ด้วยเหรอ
จำได้เพราะว่าจันทร์พี่มาหักกับบับเบิ้ลในวิทยุไปอีกทีแล้วเขาผิดเยอะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เกม
เออแล้วพอพูดจบแล้วเขาถามว่า แล้วมึงต้องการอะไร
แน่แน่
ขึ้นใส่คุณในวิทยุอีก
ไม่ย้อนกลับมาพี่เบิร์ดอีกแล้วเหรอ น่าสงสารว่ะ
อ่ะศุกร์ที่ 30 นะฮะถ่ายทาง
อ้าว ครับผม
NBT 2 HD นะครับ 18:30 น.สุพรรณพบกับโปลิสใครให้ความพร้อมมาก่อนเป็นไง
ครับ อืม
สุพรรณนี่ได้เอเลียนโดมานะครับเพราะว่าหายเขาเรียกว่ากลับมาจากโทษแบน
อืม อืม
กสิเดชก็น่าจะสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วนะครับ เกมล่าสุดถือว่าเป็นเกมที่แบบโอ้โหหักปากกาเซียนะบุกไปชนะสมุทรปราการแล้วก็น่าจะเป็นชัยชนะนัดแรกหลังจากที่กลับมาจากช่วงโควิดเพราะก่อนหน้านี้โอ้โหสุพรรณไปกันใหญ่เลยเละเทะ
ครับ อืม แต่ก็ต้องยอมแต่ถ้าใครได้ดูเกมสมุทรปราการดีกว่านะ
ใช่
ใช่
เออจะกำลังจะน็อกอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าปฏิวัติไปหลุดนิดนึงนะฮะ
อืม ถูกนะฮะ ส่วนเทโรในยุคของโค้ชอ้นนี่ก็กลับมาจากโควิดนี่ไม่ชนะเลยนะ
อืมอืมอืม
นัดล่าสุดก็แพ้เมืองทองก็ถือว่ากลับมาเนี่ยจริงๆอะโปรแกรมมันค่อนข้างหนักเพราะว่าต้องไปเยือนค่อนข้างที่จะเจอทีมหนักทั้งนั้นเลย
ใช่
เจอเมืองทอง
เยือน เจอ ไปเยือนล่าสุดคือสุโขทัยวันนี้
แล้วช่วงแรกๆต่างชาติเขายังกลับมาไม่ครบ
แต่ประเด็นก็คือพอต่างชาติกลับมาแล้วมันดีหรือไม่ดีวะ
คือมันกลายเป็นไม่ลงตัวผม
มันไม่สมดุลนะ
เออ
เคยคุยกับโค้ชอ้นโค้ชอ้นบอกว่าไอ้4เกมแรกที่ชนะเนี่ยหรือทำได้ดีเนี่ย
ครับ อืม
เพราะว่า เทโรแทบไม่เปลี่ยน
อ่า
แล้วก็ช้อยหนึ่งมันก็มีผลนะปล่อย 2แฝดไปมันก็มีขยับความลงตรงลงตัวเนี่ย
อืม อืม
ขณะที่ทีมอื่นซื้อมาอะไรมายังไม่ทันจะนู่นนั่นนี่ติดโควิดลีกเปิดละ
เออ
มันก็เลยไม่ ทำให้เทโรทำได้ดีแต่เขาเข้าใจเขาพูดตั้งแต่วันนั้นเลยนะว่า เอาจริงๆผมก็แค่หนีตกชั้นนะอย่าลืมว่า
อืมเป้าไม่ได้สูงมากอืม
ใครอย่าไปมองว่าเพราะผมไปยิงว่าเฮ้ยต้อง
เป้าไม่ได้สูงมาก
FC แล้วเขาบอกไม่ใช่
อืม เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็น่าจะใช้บาโบใช้เกรก
อืมก็เร็วนะ
ซูมาเล่เนี่ย น่าจะมีปัญหาเรื่องเอกสารด้วยนะไม่น่าจะใช่แค่เรื่องร่างกายนะเพราะว่าน่าจะเคลียร์ยังไม่จบอ่ะ
แล้วก็ที่ โอ้โห
เหมือนสัปดาห์นี้จะยังลงไม่ได้ฮะ
เออ
ยังไม่ได้ใช่ไหม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ตัวเดิมๆอ่ะข้างตรงกลางกนกพลณรงค์ มีตัวอย่างปฐมพลนี่นะล่าสุดเป็นสำรองนะ
อ่า
ก็สลับมาได้สลับกลับมาลง
ก็น่าจะชุดเดิมๆก็อาจจะต้องลุ้นประตู อย่าง นัดล่าสุดนี้ใช้กฤษณะกันกิน
ใช่
อืมจอมเก่ามา
เออ ใช่
เป็นไงตูเต้มองไงคู่นี้
ผมว่าเทโรจริงเกมล่าสุดไม่ได้เล่นไม่ดีนะพี่แต่เหมือนกับว่าถูกเมืองทองช่วงชิง
อืม จังหวะ
จังหวะซะมากกว่าเอาจริงๆว่าเกมรุกเขาก็ยังน่ากลัวอยู่อะทั้งเกรกด้วยทั้งบาโบมาร์เรนดี้ด้วยผมว่าเกมนี้เทโรก็ไม่น่าถึงจะแพ้
อืม
อืม
มองไปทางเทโลนะมดว่าไง
แต่ผมมองไปทางเทโร
ผมว่าเสมอพวกเนี้ย
อืม ผมว่ามองว่าเทโลน่าจะถ้าจะมีผู้ชนะจะเป็นเทโล
สุดยอดนี่
ผมคล้ายๆตูเต้
ไม่ไปสุพรรณกันเลยนะไม่เอียงไปสุพรรณเลยนะ
อย่าง นะฮะวันเสาร์นะครับ 31ตุลาคมเริ่มคู่แรก
โอ้โห
17 นาฬิกาทาง MCOT HD ช่อง
คู่ใหญ่ๆทั้งนั้น เลย
9 สิงห์เชียงรายเจอบีจีปทุม
ครับ
เกมรุกของเชียงราย
นี่คือ
จะเป็นไปได้ไหม BG จะแพ้นัดแรกที่นัดนี้โอ้โหเป็นไงโพลใหญ่
เชียงรายใช้ใครบ้าง
เชียงรายก็ชุดเดิมๆแหละ
ก็
ใช่ชุดเดิมแต่เกมนี้
โชติพัฒน์กลับมายัง
โชติพัฒน์กลับมาแล้วนะ
BG จะได้มารุโอกะหลังจากหายเจ็บ
แล้วก็ทิพันธ์พ้นโทษแบน
แล้วก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์
แต่ว่าข้างหลังก็อิราฟานยังไม่มา
ครับ
แล้วล่าสุดใช้ชาตรี
ก็เขาเอา ชาตรีมายืนเลย
เราชาตรีตอนนี้แล้วก็ทำเสียจุดโทษ
ก็ต้องดูว่าอันนี้เปลี่ยนไหมเพราะจริงๆหลังตัวสต็อปเขามีพวกเขามีอีกนะ
จริงๆเขามีนี่
มีปิยชนก
ปิยชนกดาริศ
ปิยชนกอีกคนนึง
ก่อนหน้านี้เคยใช้ปิยชนกแต่ว่าก็เล่นได้ครึ่งเดียวก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ประเด็นก็คือว่ารอบนี้จะเจอของแท้แล้วคือเกมแบบ
ใช่เกม
เกมลุก
กองหน้
รุกอ่ะ
เกมลุก
าแบบตัวใหญ่แล้วอ่ะ
ชาจ้า
คือสู้กันได้อ่ะกองหลังกับกองหน้า
ซึ่งหลังๆไม่ชาชากับบิวนี่แบบบ้าบอคอแตกไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ชาจ้าบางพิงแล้วก็เขี่ยอย่างกับฟุตซอลง่ายๆ
แล้วมันยิงตุ้มเข้า
เล่นอย่างกับอนุชามันเจริญ
ตายเลย
เออ
เชียงรายนี่ล่าสุดได้ศิวกรกลับมาเป็นตัวสำรองนะล่าสุดลงมาเป็นตัวสำรองแล้วงั้นถือว่าปึกอยู่แต่บินเนอร์นะล่าสุดเห็นเจ็บนะ
ครับดี
กองหลังนี่กลับมาเล่นได้แป๊บเดียว
อืม
โอ้โหคู่นี้ยากว่ะ เสมอไป
เสมออีกอะ
เอาอีกแล้วเหรอไม่เอาทำรายการพรีวิวจะมาเสมอเหมอไม่เอา
ยากยากมันออกเสมอ
ก็บอลมาเสมอ
ต้องมีผู้ชนะสมมติต้องมีผู้ชนะ
ทำสถิติขึ้นเลย
เออ
อ๋อช่องเก้าถ่ายด้วย
ถ้าต้องมีผู้ชนะหนึ่งทีม
ตอนนั้นช่องเก้าเขาคุยกับมดว่าไงบ้างที่มดจะพากจริงๆต้องพากคู่นี้ใช่ไหมตอนแรกอะ
ใช่ไหมใช่หรือเปล่า
ครับ
ต่อไปนี้ก่อนต่อไปนี้ก่อน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ช่องเก้าอะ
แต่ผมมันจะมา
พี่ยุทธนี่พี่ชายมดเลยไหม
ภาคที่ก็ FM 99
ว่าง แม่งทักกูแต่แรกเฮ้ยมึงแทงกูแน่เลยเสาร์เนี้ย
FM 99นะเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์
ก็ไม่น่าจะออกจากวงการกันนะเอาจริงที่คุยกันนะจริงนะ
เอา
เอา
แมวสมยศไหมเนี่ยแมวสมยศไหมเนี่ยแมวสมยศไหมเนี่ย
เสมอ ผมไม่รู้ว่าใครอะแต่ว่าแมวจะคู่กับยุทธ
ยุทธชัยนั่งอยู่แล้ว นั่นยุทธชัยเนี่ยเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
งั้นยุทธกับแมวยุทธบอกว่าถ้าให้คู่วาวกูคู่แมวดีกว่ามันพูดไปออกวิทยุเลยวันนั้นฟังอยู่พอดี้
แล้ว โอ อ่ะ
เอ้าพี่เหรอ
ครับ
พี่ชอบบีจีปทุมพี่บอกมาตลอดว่าพี่
ไม่น่าแพ้
ว่าเขาคือแล้วตรงกลางเขาเคี่ยวไอ้ข้างหลังมันเหนียวอยู่แล้วแล้วตรงกลางเขาเคี่ยวแล้วสุดท้ายก็ไม่ต้องทำอะไรไปรอเก็บ
อืม อืมอืม
คู่ต่อสู้ผิดพลาด
อืม
แต่เดี๋ยวครึ่งฤดูกาลหลังเขาถึงจะมีอาวุธโจมตีก็ว่ากันไป
อันนั้นของหนักเลย
ผมก็มองว่าเสมอได้แต่ว่าถ้าจะ ผมว่าบีจีปทุมไม่แพ้ต้องใช้คำนี้
เพราะว่าผมว่า อ่ะตูเต้ดีกว่า
ผมว่า BG
เอาจ้ะ
เอาความเคี่ยว
เป็นไง
90 นาที คือเชียงรายอาจจะดูน่ากลัวที่บิว
ยอด
วูบวาบมีตลอดนะ
กับจาจ้าก็จริงแต่สุดท้ายถ้าเอาตรงกลางมาวัด เอาข้างหน้ามาวัดเนี่ยผมว่า BG เคี่ยวกว่า
แต่มันแน่นอนอ่ะคู่นี้ไม่ต้องห่วง
น่าดู
นะฮะ
น่าดูมาก
คู่แรกเลยนะครับ5 โมง
ครับ
ครับ6 โมง 2คู่นะครับทางช่อง7เนี่ยนะครับบุรีรัมย์กับเมืองทองนี่ก็น่าดู
คู่ต่อไป
น่าดูมากน่าดูเพราะโค้ชอะวันนี้
นะฮะเพราะว่า กาม่าไปคุมบุรีรัมย์แล้วแต่ว่าตัวผู้เล่นเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแต่ว่าเขาบอกหุยกาม่ามาเสกเชบูวิชยิง2ลูก
ครับ
จุดโทษไหมโทษลูกนึง
ยิงลูกหนึ่งแล้วจุดโทษลูกหนึ่ง
เอาลูกที่ยิงไม่เข้าดิเซโบบิท
พี่ยิงเข้าใช่ป่ะถ้าเป็นพี่
พี่เบิ้ลก็ยิงเข้าลูกนั้นอะ
พี่เบิ้ลไม่แน่
อ๋อ พี่เขียนอะไรเขาไปเนี่ย
พี่เบิ้ลอาจจะไม่แบบ ไปไม่ถึงจุดตรงนั้นอ่ะ
กูควรดีใจหรือที่ไม่ดีใจว่าที่มันอวยกูเนี่ย
เออวันหลังหาเอาเนี่ยเอาตุ๊กตาพี่เบิ้ลมาวางไว้เดี๋ยว
เป็นคนที่ขาดไม่ได้ บุรีรัมย์เนี่ยกาม่าเข้ามาอย่างหนึ่งเลยคือมาเล่นหลังสาม
อ่า
เออเปลี่ยนอีกแล้ว
อภิวัฒน์ง่วนลำหินเนี่ยมากลายเป็น
กลับมาได้ลง
ตัวเลือก
ครับ
แล้วก็ แต่ว่าตัวไม่เปลี่ยนเยอะ
กรกฎกลับมาไหมเหรอ
กรกฎเป็นตัวจริงทางซ้ายเพราะว่าศาสลักษณ์ล่าสุดมีชื่อสำรองแล้วกลับมา
เออ
ครับในนัดเนี้ยน่าจะได้ลงแล้ว
แล้วนะ น่าจะสมบูรณ์ถ้าเบอร์หนึ่งก็ต้องศาสลักษณ์ละนาทีนี้เพราะว่าอาจารย์มิ้งกูนี่โอ้โห
ครับ ครับ มาโอ้โห
หลังๆมานี่
โอ้โห
จะได้เหมือนกัน
เอาทำไม
โอ้โห
เป็นเสียแล้วเป็นเสียแล้ว
<laughs>
นะฮะส่วนด้านบนน่ะแน่นอนอ่ะเขาก็ต้องใช้แหละเช
ไอ้มิ้
ครับ
ปวิดอ่ะมันไม่มี
งมันแก่พวกคุณเหรอ
มิ้งรุ่นน้องผมแต่น่าจะเป็นรุ่นพี่นี่
เออ
ใช่ครับ
อ๋อ
ข้างบนหลังๆมาเขาใช้คันยุคกับจักรพันธ์แก้วพรหมแล้ว
อ่า
อืม
แต่ก่อนนี่จะเป็นกลางคู่รับใช่ไหมตอนนี้ก็คู่กันแบบว่าตัวลุกไปเลยแล้วก็อิสมาตุลเยฟเป็น
บุลเลต ใช่ อ่า
มิดฟิลด์ตรงกลางแต่ประเด็นคือว่าล่าสุดเคอร์ลิชเจ็บ
อืม
อิสมาตุลเยฟเจ็บ
ใช่เปลี่ยนออกทั้งคู่
จะ เปลี่ยนออกจากครึ่งแรกทั้งคู่
ไหวไหม
ไหวหรือเปล่าซึ่งเคลิชไม่อยู่นี่
โหหลุดเลยนะ
มันก็กลายเป็นจะต้องกลายเป็นหลังไทย3คน
โอ้ ก็นั้น
แล้วเขาเอารัตนากรมาเล่นเหรอพี่
รัตนากรมาเป็นตัวชน
อ่า อ่า
และตัวตรงกลางเป็นพรรษา
ก็มันเล่นได้อยู่แล้วเออคือเคยเล่นอยู่แล้วไม่ใช่เล่นได้ก็คือเล่นได้เล่นในตำแหน่งที่เคยเล่น
ใช่ใช่ใช่ ครับส่วนเมืองทองมาริโอ
แต่อาจจะสู้เคลิชไม่ได้
ส่วนเมืองทองของมาริโอก็ จากนัดล่าสุด
แต่ผมชอบ
มาริโอเนี่ยเดี๋ยวจะไปร่วมงาน เดินวิ่งของโรงเรียนวัดสุทธิด้วยนะ
อ๋อเป็นศิษย์เก่าเหรอ
เดี๋ยวรอจัดได้
เขาเป็นศิษย์เก่าว่าสุธีเหรอพี่
เป็นศิษย์เก่าเหรอ
ไม่รู้มันเรียนไม่รู้เรียนห้องไหน
รุ่นไหน
นะฮะ
นี่มันไปได้ยังไงวะ
เอาก็ชวน
อ๋อชวนไป
เซเลบไปในฐานะเซเลบ
แล้วก็จะไปแบบใส่กางเกงยีนวันที่คุมเทโลไปวิ่ง
เอ้ยแต่เขามีชุดเวลาเขาใส่ชุดกีฬาเขาก็มีนะแนวเขามี
มี แนวมีอยู่
แนวเขามีแนวเขามี
มาริโอกับเมืองทองนัดล่าสุดก็ที่เห็นเลยคือจัดชาติชายแสงดาวตัวจริงเลย
อืม
เป็นเซนเตอร์คู่กับโฮชาไปเลยวัดกันไปเลยแล้วก็โอ้โหวันนั้นชาติชายก็ทุ่มเทมากนะ
อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นการแบบวัดใจเด็กเนาะ
ผมไม่เคยพูดถึงชาติชายจากโค้ชของชาติชายก็คือโค้ชธรสรภูมิตั้งแต่สมัยบอลนักเรียนเนี่ยเขาบอกชาติชายเนี่ยได้รับการประเมินไว้สูงมากแล้วตอนบอลนักเรียนดีเป็นกองหลังที่ดีที่สุดเบอร์หนึ่ง
บอลนักเรียน คือเบอร์ต้นๆอ่ะ ในยุค
ต้นๆของอายุ18ปีเพียงแต่ว่าพอไปเมืองทองแล้วเนี่ยไปนั่ง
ไม่ได้เล่น
ทีนี้พอพวกชินภัทรพวกสลิงคานตอนแรกอยู่ระยอง
ใช่
ชินภัทรไปอยู่เชียงรายแล้วลง
ได้ลง
ก็พัฒนากันไป
มัน ก็เบียดกัน3คนเนี้ยแล้วเผอิญมันมีโผล่ที่ตา
ดาวิทิตาทรอีก
วีเข้ามาอีก
แต่การในพวกนี้กระโดดขึ้นมาสู้นะ
มันก็เลยทำให้มันก็เลย ถูกมันก็เลยทำให้เขาเรียกอะไร
เขาไม่มีโอกาสนะ
ชาติชายความมั่นใจอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้มาแล้วแต่ว่าในตอนนั้นวัย18ปีพี่ธรสรภูมิเคยบอกเลยว่านี่คือเบอร์หนึ่งล่ะดีดีดีเลยล่ะ
การพัฒนาด้วย เบอร์หนึ่งเลย ครับ
เดี๋ยวต้องดูต่อ
ส่วนมาริโอเนี่ยที่เห็นอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปจากยุคกาม่าคือฉัตรมงคลตัวสำรองเลย
อ่าตัวสำรอง
ฉัตรมงคลทองคีรีตอนแรกนี่กาม่าใช้เป็นตัวหลักนะ
อ่า
ก็ ทางมาริโอก็ใช้วีระเทพใช้
อ่า
ตรงกลาง
ไออุซเบย์
อุซเบย์
ซาดอ
มีซายอฟ
ซาดอมิส
มีซา
ซายอ
ยอฟ
เยฟ
อ่า
แล้วก็พิชากลับมาเป็นตัวจริง
อ่า
อ่า
วิลเลียนพ็อปแม่งเก่งเลย
เออ
ซะอย่างนั้นดื้อ
อ่า
วิลเลนพ็อปพิชาเก่งเลย
ๆวิลเลียนพ็อปทั้งที่มันเป็นบราซิลกับกาม่าแท้ๆอะไรนะฮะ
เอ้ยเขาใช้ แล้วสรวิทย์กับสหรัฐได้ลงไหม สรวิทย์พานทองกับสหรัฐ
สำสำ สรวิทย์ไม่ได้ลง
ไม่ได้ลง
เป็นวีระเทพป้อมพันธ์
สหรัฐลงสำรอง
อ๋อ
วีระเทพป้อมพันธ์โอ้เก่งเลยวีระเทพดีมาก
อ่ะโอเค คือไอวิลเลียนพ็อปเนี่ยผมเวลาผมดูเขาซ้อมอ่ะ มันเลี้ยงหลบใครก็ได้
เออจำได้ว่ามีแต่คนพูดว่าตอนซ้อมดีมาก
เก่งนะเก่งเก่ง
แต่ผมไม่เคยเห็นเขาในวันแข่งเลยแม้กระทั่งการลงทีม
ทำไม่ได้
อ่า
อุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่
อ๋อ ลีโอปีสั้นๆ
มกราเลยนะ ไม่เคยมาเลยแล้วก็เพิ่ง
อืม
มาทำได้ในเกมนัดเทโรเนี่ย
จริงๆอ่ะเขาก็พยายามนะในยุคกาม่าแต่เพิ่งว่ามันไม่มีประตูไงแต่บอลพอบอลเปลี่ยนโค้ชปุ๊บแบบโอ้โหมันเหมือนแบบ
อืม อืมอืม
ไปเป็นคนใหม่เลยอ่ะซึ่งมันก็ดูลงตัว
อืม สองคนอ่ะที่มีแต่คนบอกว่าตอนซ้อมดีมากอ่ะไอ้เจ้า
อืม
เนี่ยวิลเลียนพ็อปแล้วก็เบนเนอร์มาลอสเนี่ย
กับ
โอ้โหคนชมแล้วเกินว่าโอ้โหตอนซ้อมนี่โอ้โหโหดจริงโหด
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
แล้วเป็นไง
กลับมาเป็นไงพี่
เออ วันแข่งไม่ดี
เงียบกิ๊บ
อ่ะก็ประมาณนี้เมืองทอง
ครับ
ผมว่าถ้าบุรีรัมย์ไม่มีเคลิช
เหนื่อยนะเหนื่อยนะ
มีสิทธิ์เสร็จเมืองทอง
อ่ะตัวแปรอาจจะเป็นต่างชาติ
อืม
ขอดู choice นี้ choice เดียว
ถ้าไม่พร้อมนะ
ก่อนลงสนามถ้าไม่มีเคลิช
หนัก
ผมว่าต่อให้เล่นหลังสามอภิวัตเนี่ยเลยจุด peak แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เล่นได้แน่นอนแต่ว่ามันไม่ใช่จุด peak ที่จะ1ต่อ1กับเดแลหรือท็อปถูกในขณะที่ผมว่าคู่ของ
โอ้โหต้องชวนได้แหละอืม
โลชากับชาติชายยังพอจะหยุดเชโปวิชไหว
อืม
เพราะปกติเชฟวิดไม่ต้องหยุด
ไม่ต้องหยุดอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขา
แกก็ยิงออก
อ่า
หยุดเดี๋ยวเขาตัวหยุดตัวเขาเอง
เหรอ
เนี่ยอันนี้คือส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวอ่ะตูเต้เป็นไง
<laughs> ก็ดู
อ่ะผมว่าเมืองทองไม่แพ้
อ่ะเนี่ยอ่ะ อ่ะจ้ะ
อ่ะผมว่าถ้าจะมีผู้ชนะผมว่าอาจจะไหลไปทางเมืองทอง
เฮ้ย
มาทำมันออกทรงนี้ไงแบบว่าเครดิต
สำคัญที่เคลิช สำคัญที่เคลิช
คือ
กามาแพ้คาบ้านเลยเหรอ
ผมว่าตัวแปรของบุรีรัมย์ที่จะแพ้นะคือไม่มีต่างชาติคนใดคนหนึ่ง
อืม
กับสองคือ squad เขาไม่มีตัวเปลี่ยนเกม
อืม
อ่า
พอตันแล้ว
สุภโชคอ่ะสุภโชคเป็นไงวะ
สุภโชคก็ยังไม่ฟิต
ล่าสุดไม่มีชื่อเลย
แล้วก็สุพนัทเหมือนตาคืออาวุธเดียวที่เหลืออยู่ใน squad
อ่า
คือทีเนี้ยประเด็นที่ตูเต้พูดมันน่าสนใจตรงที่ว่าณหน้างานตอนนั้นสักนาที70ยังตู้กันอยู่ 0-0แต่เมืองทองยิ้มได้เพราะว่ากูบุกมาเยือน
อันเนี้ย อ่า
โอ้แล้วตัว
แต่ถ้าบุรีรัมย์เลือกที่จะทำอะไรลงไปเนี่ยอาจจะเปิดช่องโหว่ได้
ใช่
และตัวสำรองเมืองทองดีด้วยนะ
เพราะบุรีรัมย์
สารัตกัญญาโรจน์อะไรเงี้ยก็มี
ไม่ได้เปลี่ยนใช่เออ
อีกอ่ะ
อ่า
ใช่ใช่
เออถ้าเทียบกับตัวสำรองบุรีรัมย์อ่ะ
ท้าสาอะไรก็ฟิตนี่ใช่ไหมพวก
ได้กรวิทย์
เออ
ปรเมศ
ใช่ใน
เออ
มีหมดอ่ะ
squad สำรองอ่ะดีกว่า
อืม
เออ
แต่ผมว่าบุรีรัมย์ไม่แพ้
เฮ้ย
อ่าก็เข้าใจรู้ อยู่แล้ว
รู้ว่าอะไรวะ
อยู่เป็นเขาอยู่เป็น
เออรู้รู้
รู้ว่าอะไรวะ ไอ้ตัวนั้นแทนที่จะอยู่เป็นด้วยซ้ำ
อย่าไปโทษมันไปโทษน้องโทษอะไรไป
ไม่เชียร์เมืองทอง
เออเราก็พรีวิวของเราไปตามเกม
เรื่อยอ่ะ เออ
ดาร์บี้แมตช์ตะวันออกครับ ระยองพบตราดระยองเป็นทีมเดียวที่ยังไม่มีแต้ม
ช่องห้าคุณนี้ช่องห้า
นะฮะช่อง 5นะฮะระยองเป็นทีมเดียวที่ยังไม่มีแต้ม9นัดนะครับ
ครับ
แล้วก็ปัญหาในทีมมันมาด้วยสิว่า ไอ้นั่นเดี๋ยวเตรียมยกเลิกแล้วเพราะว่าเงินไม่มีให้แล้วก็เจ้าทีมก็ออกมาบอกว่า
มีใครมี
สปอนเซอร์ยังไม่ได้จ่ายอ่ะเออ
สวนแก้ว
นอกสนามนี่น่าห่วง
ใช่
แต่ว่าไอ้เรื่อ
มีนันทวัฒน์กับอลงกรณ์จอนาทอง
อลงกรณ์
งสปิริตเนี่ยไม่ต้องห่วงคือแบบโอ้โหก็เล่นแบบ
เด็กก็สู้
นะฮะ
โหแต่ไม่รู้จะไป
แต่ตราดเริ่มจะดีขึ้นแล้วปะ
โอ้โหตาดดีเลยล่ะ
คือตราดอะดีแล้วพี่แต่ประเด็นคือระยองเนี่ยโอ้โหผมว่าเกมรับก็ไม่ได้
ก็ ระยองตอนนี้ก็ใช้หน้าคู่เป็นพิทบูกับดาเนโลซึ่งก็เป็นตัวบราซิล2คนที่เป็นตัวความหวัง
อืม
นี่ก็บราซิลเดียวกับเบนเนอร์มาลอสเลย
อืม
ก็เกรดมันก็ได้ตามราคา
ครับผม
แต่ก็ตัวอื่นก็เหมือนเดิมฮะตัวหลักๆหยอดรักใช่ไหมกำพล
อืม
เหล่านี้นะฮะ
ครับ
อนุชิตเงินบุคคลมิดฟิลด์ตรงกลางส่วนตาของอาจารย์พยงเนี่ยโอ้โหลงตัวแหละ
อืม
ครับ
กลายเป็นว่า11คนแรก2นัดที่ผ่านมานี่ ได้3แต้มจากเมืองทองในบ้านได้1แต้มจากบุรีรัมย์
เกมก่อนนั้นเขา3แต้มนะ
เกมเย
คือ 3นัดอะ7แต้มอะพี่
ือนเมืองทองได้3แต้มของอภัยแล้วก็เล่นในบ้านเจอบุรีรัมย์แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือไปชนะสุพรรณได้
ใช่ เออ
9แต้มเต็มก็ได้มา 7แล้วก็ชุดก็ตอนนี้มันลงตัวมาแล้ว
7 สิทธิโชคพาโส
ตั้งแต่ ซิริโซเป็นมิดฟิลด์ไปแล้วตอนนี้
อ่า
อืมเล่น
กลาง
จากคู่กับ
กลาง
รุกอะ
รังสรรค์
เล่นกลางลุกเล่นได้
ข้างบนก็ ริคาโดซานโตสโจนาธานเฮสอาซัตซอยมงคลทศกัย
ซานโตส อืม
ข้างหลังเนี่ยก็อากิวนาโดเก่งใช่ไหม
อืม
ผมว่าอากิวนาโดอีกไม่นานหรอกน่าจะต้องย้ายเพราะว่าอาเซียนและเล่นดีมากคู่กับสถาพรอ๋อสถาพรโดนแบน
เล่นเซนเตอร์อ๋อโดนแล้วนี่
สถาพรโดนแบนเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นตำแหน่งหนึ่งที่อาจจะต้องดูว่าสุทธินันท์ล่าสุดมีชื่อสำรองมาแล้ว
แต่
อืม
สุทธินันท์อาจจะกลับมา
เอ็มมันก็คล้ายๆโอ๊ตไอ้เจ้าอภิวัตนั่นแหละมันพีคไปแล้วอ่ะ
ครับ
เออ
แต่ว่าผมว่าต
ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้มันดีกว่า
ัวตราดดีกว่าแล้วก็ฟอร์มดี
เงินดีงานเดินเงินเกินงานรุดเงินสะดุดงานชะงักเงินพักงานพัง
อืม
ตราดครับ สามแต้ม
จอด
มองเหมือนกันครับตราด3คะแนนครับ
ตราดสิพ่อโอ้โหจะไประยองไหม
อื ม
ฮะ
ขนาดนี้อ่ะ
ระยองจะมีคะแนนสัก1คะแนนจากทีมไหนได้ไหมพี่
คือประเด็นเนี่ยควรจะมีเกมนี้เพราะว่าดูจากโปรแกรมมันก็เจอพวกเดียวกันน่ะแต่ว่าโอ้โหมัน
แต่ตราดมันขยับขึ้นมาแล้วไง
ลำบาก ใช่ตราดตอนนี้แบบดีมาก
เวลแล้วก็ความมั่นใจเขาขยับขึ้นมาแล้วอ่ะ
อ่ะทูแบงคอกกับท่าเรือครับไปรวดเร็วทูแบงคอกของแดนนี่ก็ได้มา1แต้ม
ครับ
ก็ด้านล่าสุดก็เล่นหลัง4แล้วก็เอาติสตองขึ้นไปเล่นด้านบน
อืม
ครับ
นะฮะ
แต่เดี๋ยวน่าจะกลับมาเล่นข้างล่างแล้วมั้งเดี๋ยววันเดอร์หลุยส์ก็กลับมา
วันเดอร์จะกลับมานะครับหลังจากนัดที่แล้วเจ็บ
แดเนียลจัดตัวไปเอาพวกมิก้าพวกพุทธินันกลับมาลงไว้ตูเต้
มิก้าลง
ซ้ายขวา
แล้วเป็น
เป็นตัว
เลย
กัปตัน
เป็นนัดแรกนะ
แอนโทนีหายไป
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็แล้วตัวสำรองของ แดนนี่เนี่ยก็เป็นพวกชนะนันเลยนะจิรายุซึ่งแบบเป็นเด็กเลยอ่ะที่พวกนี้เขาใช้งานกันมาตั้งแต่ชุด
อืม อืมอืมอืม
B อยู่แล้วก็คือแบบเหมือนกับมาแล้วก็ให้โอกาสตัวใหม่ๆแต่ประเด็นก็คือนัดที่แล้วไม่มีวันเดอร์เหนื่อย
อืม อันนี้กลับมาแล้วใช่ไหมเออพอไม่มีมัน
กลับมาน่าจะกลับ
มันไอ้นี่เลยนะ
ใช่
เพราะความโชคดีคือเจอท่าเรือที่ไม่มีเฮเบอร์ตี้อีก
อืม อ่าน่ะมันมาลงกันตรงนี้
ถ้าเรือไม่มีเฮอร์เบตี้เนาะแต่ว่าก็ต้องดูการจัดตัวของโค้ชอู๊ดว่าหลังๆก็เดาลำบากนะกลายเป็นท่าเรือที่เดาลำบากเลย
อ่า คือตัวเขามีแต่ที่หายไป
ใช่
กองหลังเขาเปลี่ยนเรื่อย
เลยนะ
เออ
ที่หายไปนะคือการนาริน
อ่ะกานารินหายไปเลย
ไม่ได้เล่นเพราะว่าเขาโอเคเลยกับโกแล้วก็ศิวกร
ศิวกร
ๆอีกคนหนึ่งคือทิตาวีก็หายไปเลย
ปึ้ง อืม
ก็ล่าสุดเป็น
วรวุฒิ
วรวุฒินามเวทที่จริงๆตอนแรกไม่มีอนาคตเลยนะดูท่าทางจะไปจามจุรีด้วยซ้ำกลายเป็นตัวหลักเลย
อ่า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  อ่าอ่าอ่า อ่า
เมื่อนัดที่แล้วก็ให้โอกาสผู้รักษาประตู ศรีสุภา
อ่า
สราวุฒิศรีสุภา
วรวุฒิ
อ่าเปลี่ยนลงมาวรวุฒิ
วรวุฒิศรีสุภา
อ่า
ก็อาจ rotation มันก็ทำให้นักฟุตบอลผมว่าบรรยากาศนะ
มันก็ได้สดด้วยได้สดแล้วได้แข่ง
แล้ว บรรยากาศในทีมมันก็โอ้โหต่อสู้กันเลยนะ
แต่ปัญหาของการไม่มีตี้ดีกว่า
ผมเฉยๆว่ะ
สองเกมล่าสุดตี้ก็ไม่ได้เด่นขนาด
เหรอ
ผม
นั้นนะ
แต่มันจบได้นะ
เฉย
ใช่ก็ใช่แหละ
เออ
ๆมันก็มีก็ดีแหละ
ทีนี้ถ้าไม่มีตี้อาจจะเอาเซโกขึ้นไป
ครับ
ตรงนั้นก็เอาใครโอ้ตรงกลางมันก็เยอะแยะชัปปุยยังไม่ได้ลงเลยไม่เหรอ
โอ้เยอะแยะ ชาปุยก็เป็นตัวจริงนะหลังๆมา
เยอะจะไปไม่ได้ลง
เอาลงอะลงเลย
คือในยุคโค้ชอู๊ดเนี่ยคือเขาใช้เยอะไงใช้บดินทร์บางทีใช้เต๋าเป็นตัวจริงก็มี
อ่า อ่ามีบดินทร์ตัวจริงเต๋าตัวจริงมี
ณัฐวุฒิ
อ่า
หมด
สมบัติโยธาก็มีอะไรเงี้ย
อ่า
มันเหมือนเขามีแผนแล้วแบบนักเตะสามารถทดแทนกันได้อ่ะ
แล้วอย่าลืมว่าโค้ชอู๊ดมาเนี่ยชนะรวดนะครับ 3 เกม
อืม หยุดไหม พอได้แล้วไหมอ่า
ท่าเรือไม่ค่อยชนะที่นี่นะ
ผมว่าท่าเรือไม่แพ้อะ
เอาอีกแล้ว
อืม
ผมว่าท่าเรือไม่แพ้ถ้าจะเอาผู้ชนะผมว่าท่าเรืออะ เอาดิอะ
อืม
ผมเห็นพ้องกับพี่สักเรื่องแล้วกัน
เอา
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติท่าเรือ
เขาคิดอยู่คิดก่อนประมวลอยู่พูดทีหลัง
สมมติ ท่าเรือไปปุ๊บไปแพ้ มาโน่ไปเสียบท่าเรือทำไงวะ
แมตช์เดียวเนี่ยนะ
แดนนี่แบบแดนนี่
อันนี้คุณรู้มาแล้วป่ะ
ไม่ผมเดา
เออรู้อะไรมาเปล่า
อ่ะคุณเป็นไง
โหเปลี่ยนเรื่อง
ที่ตูสเตเดียม
ผมอยากเห็นทรูแบงคอกชนะ
และก็คิดว่า
และก็เลยฟันธงทรูแบงคอก
โอเค
จริงๆทูแบงคอกมีสิทธิชนะนะถ้าดูดีๆท่าเรือ3 เกมมันไม่ได้เกมยากนะพี่
คือทูเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเขา เอาจริงๆคุณภาพเขาก็จริงๆต้องลุ้นแชมป์อ่ะ แต่ว่าผมก็ไม่ชัวร์ในแง่ของหมากของแดเนียลเพราะว่าไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นยังไงสไตล์ยังไง
ดูรัดกุมดูรัดกุม
เท่านั้นเองเออแต่จากการแต่ถ้าเขามาจากแบบนัดที่แล้วเนี่ยโอ้โหไปเอามิก้ามามันเปลี่ยนเยอะไปนิดนึง
เล่นนัดล่าสุดเจอโคราชอะ รัดกุมรัดกุม ก็แบ็คซ้ายขวาก็ตัวรับหมดเลยอะไม่เติมอะ
เออ
ซึ่งเอาจริงๆอะถ้าสมมติเขาจะกลับมานัดนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วพี่5นัดแต้มเดียวเนี่ย
อืม
แล้วมา3แต้มในเกมเจอท่าเรือมันก็
อ่าก็มีความเป็นไปได้
โอเคอะ
ครับอ่ะ
อ่ะรอดู
วันอาทิตย์โคราชเจอประจวบ
ครับ
โคราชนี่เล่นในบ้านยังไม่ชนะเลยนะครับ3 เกมนัดล่าสุดก็เสมอทรู
อืม
เสมอไป
แบงคอก ส่วนประจวบนี่หนักเลยล่ะไม่ชนะมา4เกมโดยเฉพาะเกมนอกบ้านน่าจะแพ้รวดนะ
ใช่ประจวบกลายเป็นหนักเลยอ่ะ อ่าฮะ
นัดล่าสุดเนี่ยไปบุกไปแพ้ท่าเรือ
ครับ
อืมนี่ข้างหลังเขา พอมันเปลี่ยนคู่เซนเตอร์ไปอ่ะมันเหมือนมันกลับไม่เหนียวขนาดนั้นแล้วอ่ะ ปีก่อนมันจะเป็นใช่ใช่ไหม
ประจวบใช่ไหม โอ้แต่มีส่วน
ไม่มีนี่ไง
อัดนันโอลาโฮวัต
อัดนัน
เออโอลาฟวาช
แล้วก็ ตัวอุซเบย์ตัว
แต่ผมว่าบวกกับเรื่องบรรยากาศในทีมตอนเนี้ยทั้งโค้ช
อืม
ทั้งข่าววิลเลียมเอริเก้อย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับทุกคน
อืม อ่ะพูดถึงวิลเลียมเลยวิลเลียมเป็นไง
ไปไหน
ก็มีข่าวว่ากาม่าจะเอาอ่ะ
บุรีรัมย์ เออ
แต่กาม่าไม่เคยใช้วิลเลียมไหมเหรอ
มันไม่มีใครแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ
ในประเทศมันเอาใครมันเดินทางเดินอะไรลำบาก
บราซิลอ่ะ
กาบราซิลด้วยกันนะ แต่ประเด็นคือกาม่าเนี่ยเอาตัวเองให้รอดก่อน คือผมกลัวไม่ได้ใช้ตังค์เนี่ยกาม่าเนี่ย
กลัวกลัวแล้วแบบเอ้ยพฤศจิแล้วธันวาหายปิว
นี่ ตลาดอ่ะมันยังไม่คือคุณเนี่ยต้องไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้ก่อนคุณถึงจะมีสิทธิ์ใช้ตังค์
เออ ถูก
นึกออกป่ะผมละกลัว
โหแล้วดูตอนนี้11
อ่ะพูดถึงแล้วเรื่องนี้กามาก็โยงกับแฮเบอร์ตี้แล้วมันเป็นไงตูเต้ล่าสุดที่
เออ อ่ะ แล้วก็มีบิวอีกตัวที่ก็โยงมั่วตัวกัน
อ่า
ไม่คือบิวอ่ะจบแล้วไงคือตอนแรกกับบิวเนี่ยกับท่าเรือถูกไหมแล้วไอ้ฝั่งแฮเบอร์ตี้กับวิลเลียมเนี่ยมันมีข่าวเพราะว่ากาม่าบอกว่าสนใจจะเอาบราซิลที่เขาเนี่ยเคยใช้
อยู่ ต่อสัญญาแล้ว
อ่า
หรือว่าแบบบราซิลที่แบบถูกสไตล์เขา
รู้มือรู้มือรู้มือ
จะเอามาใช้
มันก็เลย
แล้วก็เขาคนก็ไปโยงว่าบราซิลที่สัญญาจะหมดพฤศจินี้มีใครมันก็ไปสองคนนี้
อ่าเพราะว่าไอ้พิตตี้เนี่ยเขาหมดจริง
หมดจริง
หมดแต่ว่าก็อยู่ที่ว่าใครให้เยอะแหละผมว่านะ
อ่า
ปกติ
เนาะอาจจะวันนี้อ่ะเป็นไง
ตลาดเพิ่งปิดไปเมื่อเดือนมาอีกแล้วข่าวโอ้โหปวดหัวใช่ไหม
เอาอีกแล้วอ่ะข่าวมาอีกแล้ว
มันก็ดีสนุกดี
นะ น่าสนุกดี
คุณเชื่อไหมว่าสักเกือบ20 ปีแล้วผมเคยพูดกับพี่อ๋อคมกิจนภาลัยว่าพี่ผมอยากให้บ้านเรามันมีข่าวลือแบบเนี้ย
เรื่องตลาดซื้อขายนะ
มันสนุก
สนุกพี่
คือแต่ก่อนมันมีแต่เราถือ soccer แล้วก็ฟุตบอลนอกเท่านั้น ผมว่าโอเค
ดี
ดีดีดีสำหรับผม
โคราชประจวบครับทั้งสองท่าน
ผมเชียร์โคราชครับผมว่าโคราชอยู่ในทิศทางที่ดีกว่า
ตูเต้ ไม่ฟื้นเหรอประจวบไม่ฟื้นยาก
ผมว่าประจวบฟื้นยากครับ
โอ้แต่ว่า3ตัวบนดีแล้วตอนนี้อัสซัมซาวเดนิสอามาดู
แต่มันโคราช
เดนนิส
กลับมาแล้ว
มันก็โคราช
มั่นใจ
แต่ประเด็นคือว่าหลังไทยนะ
รู้
หลังไทยเพราะว่า
ผู้รักษาประตูกำลังมั่นใจ
ประตูธนชัยแซมวนนั่งยาวเลยคันนี้
ธนชัย ไม่เป็นไร
แต่ก็เรียกหลังไทยจะเจอกับวิลเลียมมอต้ามันยิงกระจุยนะหลังๆอ่ะเจอวิลเลียมเอลิเก้วิลเลียมมอต้า
เอาสักทีเถอะอ่ะ
โคราชครับ
โอ้โหแล้วจะอวย
โคราชอยู่ดี
อวยมัน
ไม่ยังหรอก
ดีไม่ดีอาจจะเปลี่ยนหลังจากนัดนี้ก็ได้
ก็
ยังหรอก
คุณยิ่งลักษณ์พูดวันอาทิตย์ที่แล้วไง ดุสิตเฉลิมแสน
อ่า
ยืนยันโค้ชวังยังอยู่แน่นอนแต่ดุสิตอ่ะคุมวีจีนะ
ใช่ ใช่ อ่า
<laughs> ผมก็งงเข้าเหมือนกัน
ผมว่าจริงๆเกรดผู้เล่นทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติไม่ทิ้งกันถ้ามองในเกรดผู้เล่นก่อนนะ
ครับ
ครับ
แต่แค่บรรยากาศของพีทีประจวบมันแย่กว่า
แย่กว่า
ผมสวนนักคู่ไงพีทีประจวบเว้ย
เฮ้ย
อาจา
เอา
เชียร์พี่วัง
สุดยอด
นะเพราะว่าตอนไปเกาะลันตาเนี่ยนอนฟรี
คนหนึ่งชมประ คนหนึ่งชมประจวบแต่บอกโคราชอีกคนหนึ่งบอกประจวบไม่ดีแต่ให้โคราช
ไม่เกี่ยว ก็เดี๋ยว
ได้ประจวบ
เอออะไรก็ไม่รู้
3 ทุ่มเนี่ยดิสซิฟุตบอลไทยนะครับที่ทูวิชั่นเดี๋ยวคุยกับโค้ชโจนะฮะ
เอา
จะเร็วๆเนี่ยจะ3 ทุ่มไหมเนี่ย
ไปทางไหน
สมุทรปราการสุโขทัยฟันธงเลยเอาเร็ว
ครับ
ไม่ก็คุณภาพก่อนตัวเป็นไงหัวการประตูเปลี่ยน
ๆดี ป
ไอิ
ดโทษแบนปฏิวัติปิดโทษแบน
ใช่ไหมแต่ตัวผู้เล่นพีรพลก็ดี
ก็มีอิสวาน มาบูธ เป็นตัวสำรอง
สุโขทัยก็
สุโขทัย
มันโอ้โหเกมลุกสุดๆอยู่แล้ว
เฮ้ยเกมนี้ไม่มีพีระดลเนี่ย
ล่ะ
เหลืองน่าจะครบแล้ว
อ๋อเหรอโอเค
เนี่ยเราไม่ให้ข้อมูลเลยอ่ะเรารีบอ่ะ
กักไง
รีบแล้ว
เรารีบไปอีกช่อง
เนี่ยเรามีงานแล้วเรากักแล้ว
เพิ่งนึกออก
นะฮะโอเค
ได้ฮะ
ไปอ่านคอมเมนต์กันเลย
ได้ฮะยังไม่
ไม่เอาอย่าเพิ่ง
อ่านยังไม่จบ
ครบเลย รายการอะไรวะเนี่ยพรีวิวไม่ครบด้วย
สมุทรปราการสุโขทัย
ผมชอบสมุทรปราการ
นี่โค้ชอั๋นกลับมาเจอทีมเก่าด้วย
โค้ชอ่านจะพาเมโลกลับมายิงทีมเก่า
โอเค
โอ้โห
จบ อยู่ไหน
เยี่ยมเลยครับผม
แสดงคุณให้คุณสุโขทัย
ครับผม
สุโขทัยครับ
เอา
นี่
คู่
เดี๋ยว
จักรพันธ์ไพ
6:30
เรา
สุวรรณดูอยู่ด้วยนะ
อะ
เอาจักรพันธ์มาดู
เหรอ
จักรพันธ์มาดูบอกสมุทรปราการครับ
โอ้โห รายการไม่มีมาตรฐานอะไรเลย
เพราะมันชอบด่าผมเวลาผมฟันธงตรงข้าม 6:30 ชลบุรีกับราชบุรีคู่นี้น่าดูมากนะฮะพี่เตี้ยเพิ่งเสียสถิติในบ้านที่ชนะรวดมานะฮะ
ครับ
ชลบุรีก็คงไม่ใช้รีซอร์มั้งอาทิตย์นี้เสาร์นี้ไม่รู้
โดน
เหมือนกัน นะฮะแล้วก็อย่ามาอ่านเอาไอ้
จะไปภาคเอา
มดนี่มึง
ก็พี่
ที่หลังไม่ให้ดูเนี่ย
ผมนึกว่าพี่ให้พูดผมอ่าน
ให้ดูยิ้มเฉยๆไอ้นี่มันคนอย่างนี้
จะอ่านเลยเหรอ
แต่ชลบุรีก็ไคออนกับ
ครับ ไคออน ดาแกรน
ดาแกน นะกาแมนน่ากลับมานะผมว่า
ครับ
เหงื่อแตกเลยไหม
นะครับ ส่ว
โอ้ยกระตุกเลย
นราชบุรีเนี่ยผมว่ามัน
ผมชอบปีนี้ทีมที่ผม
ไอตูเต้มาทุกอาทิตย์ดีกว่าพี่ดูแล้ว
ใจสติเราแบบ
มันจะเอานอกรายการตลอดเลยไอ้ราชบุรีก็ลองจิวคาราบูเอพร้อมอยู่แล้ว
ลอง โบ
โบลี่
โบลี่
ลี่ ปีนี้ใน16ทีมผมชอบดูราชบุรีสุดเลย
อ๋อแต่ว่าเขาจะไม่มีโยซังแฮกองหลัง เพราะว่าเจ็บ
แต่ก็หลายเกมไหมล่ะพี่ใช่ไหม
เขาก็จะมีจัสตินบาร์มีอะไรเงี้ย
แล้วก
จะ
เป็นตัวเลือก
็
มันก็ยังอยู่
จิตปัญญากลับมาละ
โอเค
เกมที่แล้วลงสำรอง
เป็นทางเลือก
โอเค
เป็นทางเลือก
ครับผม
อ่ะ
มดชอบใคร
ผมว่าชลบุรีราชบุรีมันเจอกันบ่อยช่วงหนึ่งนะแล้วราชบุรีแพ้ทาง
เหรอ
ใช่
อืม
ให้ชลบุรีว่างั้น
ใช่ปะวะ ใช่ปะวะชลบุรีแหละอ่ะ พี่เตี้ยน่าจะดูอยู่
ผม ชอบราชบุรีอ่ะ
ผมชอบลาลีเหมือนกัน
เรื่องของคุณครับไปคอมเมนต์
มันแค่นี้